นี่คือสุดยอดเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่คุณพ่อชอบมาก วันนี้นะครับ ขอบคุณคนงาน ของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ที่มาดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยให้กับคุณพ่อนะครับ นั่นก็คือมันมีรังต่อใหญ่มากอยู่หน้าสาขาคุณพ่อ ก็เลยให้คนงานเขาจัดการครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะครับ เปิดเรียนมานะครับ ต่อพวกนี้อาจจะทำอันตรายกับนักศึกษาใหม่คุณพ่อได้ เพราะมันเป็นอยู่ใกล้กับที่พักคุณพ่อนะครับ ที่ทำงานพ่อโอ้โหมันคืออะไรครับ คุณพ่อก็เลยจับ
แกงต่อ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับช่อง BOKEH TV นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมากินแกงต่อกัน
เอ้าไม่ใช่ปลาทูเหรอ โอ้อุตส่าห์หมุนไปหาปลาทูไม่ใช่เหรอ
อ้าว
หนูกล้ากินเหรอลูก
เคยกินแล้วค่ะ
ฮะ คือแอบไปกินข้างล่างกับพ่อ
ใช่
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
อร่อย
เอาจริงเหรอ แต่แสดงว่าเป็นลูกคุณพ่อจริงนะเนี่ย ลูกคุณพ่ออัมมี่จริงๆเนี่ย กินแกงต่อได้ ไม่ดีเลยเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรครับ คุณพ่อก็จะมีคนมาแย่งพ่อกิน
คุณลุงเหรอ
อุตส่าห์เก็บเป็นความลับไว้ตั้งนานนะครับ ส่วนคุณแม่แล้วก็คุณยายนั้นขอบายนะครับผม คุณแม่นี่คุณแม่แบบคุณแม่กลัวค่ะ
แม่
คุณแม่บอกว่าเป็นหนอนอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าหารู้ไหมมันคืออร่อยที่สุดเลยในสามโลกเลยนะ
กลัวเหรอ มีสองตัว
เพื่อนๆดูนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอ่อนของลูกต่อนะครับ ที่คุณพ่อแกะมากับลูกศิษย์ตอนกลางวันครับ คุณพ่อก็จะ
หรือว่าสองชั่ว
ให้ซดน้ำนิดนึงนะครับ เพื่อนๆครับดูครับเนี่ยนี่คือคุณโบเก้นะครับ แค่นี้พอ นับ1 2 3นะ1 2ไม่มีนะหรอก
เฮ้ยเห็นหน้ามันด้วย ยังไงหน้าสีดำดำ
ไม่มีเอาหนึ่งอ้ำเลยเอากล้าไหมเอาเพื่อนๆปุ๊บ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวโบเก้เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
พ่อ เอาสีอะไรอ่ะ
อ๋อปากมันค่ะลูกค้าอย่าไปมองมันค่ะ <laughs> ไม่มีหน้าหรอกครับผมเอาขาเข้าเลย
เอากลับไปเลย
ข้าวเหนียวเลยเคี้ยวตุ๊บได้ยินเสียงตุ๊บๆไหมแม่ไม่รู้หรอกนะว่ามันอร่อยแค่ไหนใช่ไหมลูก
กลับไปเลยนะ
<laughs> เป็นไง เป็นไงมันก็จะกรึบๆแล้วก็หอมมากเลยเหมือนไข่ใช่ไหมลูกฮะ หอมกว่าไข่ด้วยมันเป็นตัวอ่อนไงลูกแล้วก็ ยัดด้วยข้าวเหนียวครับโอ้โหเป็นคนอีสานจริงๆเลย <laughs> กินได้ไงแม่ กินแกงต่อใส่หน่อไม้ดองกับคุณพ่อแล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะฮะส่วนปลาทูที่หนูชอบนั้นตกกระป๋องไปเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเอ้า ทำไมอ่ะ ไปเจาะตาเหรอครับลูกเป็นนาง12เหรอครับผม นาง12หรือเปล่า
ไปดูน้ำสอง
ทำอะไร จะทำอะไรนายจะทำอะไรเพื่อนๆจะทำอะไร ตาปลาทู เรียบร้อยแล้วครับเอาอีกไหมนี่เอาอีกไหมอีกสักคำหนึ่งโชว์เพื่อนๆนะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อว่าน้องโบเก้กินได้จริงๆนะครับ
อยากให้หนูกินก็ว่ามา
ได้พ่อให้กินแค่นี้นะครับเพื่อนๆเพราะมันเปลืองสำหรับพ่อนะครับ
ใจร้าย
<laughs> มีคนแย่งพ่ออ้าวรอบนี้พ่อให้ไป4ตัวนะเพื่อนๆครับเตรียมข้าวเหนียวเลยนะครับผม
ใจร้าย หนูนั่งทับโทรศัพท์ด้วยแม่ดูดิ
ครับแล้วก็พ่อก็จะให้ซดน้ำซุปนิดนึงน้ำซุปนี่ก็คือใส่พริกนิดนึงนะเพื่อนๆเห็นไหมใส่พริกนิดนึงให้มีรสชาติมาแล้วโอเคมาอ้าปากมา
เนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่คือแกงลูกต่อใส่หน่อไม้ดองนะครับเป็นอาหารสุดยอดเมนูอีกเมนูหากินยากครับคุณพ่อไม่แน่ใจว่าโลละ 600แล้วครับเอาเฮึบไม่ง่ายหรอกครับผมเฮึบ
หากินง่ายค่ะ
เคี้ยวจบจบจบแล้วก็ข้าวเหนียวตาม
ตัว
ข้าวเหนียวตาม
กี่ตัวเหรอ
4 ตัวกินแค่นี้ครับเพราะว่าอันนี้เป็นของคุณพ่อหมดเลยครับทั้งถ้วย
ไม่ได้
<laughs> โอ้ยไม่น่าบอกเลยนี่แหละครับบอกแล้วก็มาแย่งเรากินโอ้โดยยัดข้าวเดียวด้วยนะครับกินเองด้วยนะครับถ้าคุณพ่อยกกล้องขึ้นมาโบเก้จะกินเองนะเพื่อนๆปกติทุกวันโบเก้ก็กินเองอยู่แล้วใช่ไหมลูกใช่ไหม
ขาหนูอ่ะ
แข็งไว้
ขาหนูอ่ะ
โอเคครับสุดยอดไหมวันนี้เมนูนี้10 คะแนนให้เท่าไหร่เอาเป็นเมนูบ้านๆเมนูป่าเลยค่ะ เอามาจากป่า
9.9 คะแนน
9.9 แล้วจุด01ไปไหน
เพราะว่า
เพราะว่าพ่อไม่ให้กินแล้วใช่ไหมก็เลยโกรธพ่อก็เลยหักจุด01ก็หนีไปแล้วนะเพื่อนๆครับพ่อยกมาทางนี้แล้วนะ <laughs> โอเคปิดคลิปหน่อยครับ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV ด้วยนะคะตอนนี้
แล้วจะกินอะไรนะกันนะคะ
กินตาไปเลย
อ๋อโอเคเอากินตาปลาทูครับตาปลาทูอยู่แล้วครับผมจัดเลยครับผม
ไม่มียายปลาทูนะคะ
เธอมีความสุข อ๋อไม่มียายปลาทูอันนี้คือยายอะไรครับลูก
ยายปลาทู
เอา <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ
แม่
สวัสดีคร
ยายยายยาย
ับ